ไปดูดีกว่าครับว่าผมเนี่ยจะเข้าไปประลองกับเขาหรือเปล่าไปดูเบื้องหลังกันเลยครับ
เป็นอีกหนึ่งฉากบู๊ใหญ่ในละครหุบพญาเสือเลยค่ะ เมื่อออฟชนะพลต้องทำการแฝงตัวเข้าไปอยู่ในแก๊งของพ่อเลี้ยงอย่างวิทย์ภูธริศงานนี้ก็เลยต้องทดสอบฝีมือการบู๊กันหน่อย เบื้องหลังออฟต้องซักซ้อมคิวอย่างจริงจัง เพราะต้องต่อสู้หลายรูปแบบ ทั้งเทควันโด มวยคาดเชือก จอมพลังและนักดาบ ซึ่งฉากนี้ใช้เวลาถ่ายทำกันอยู่นานหลายชั่วโมง กว่าจะได้ท่าเท่ๆให้แฟนๆได้ชมกันค่ะ
พี่ๆที่มาเล่นก็คือเขาเก่งอยู่แล้วแหละเขาเก่งอยู่แล้วเราก็ได้ความชำนาญจากพี่ๆเขาที่มาช่วยเราด้วยในจังหวะที่เราบู๊อันไหนที่ที่เราสวยเตะสวยหรืออะไรสวยพี่เขาก็เสริมให้เราได้เออจริงๆในเรื่องของพญาเสือเราก็บู๊มาเรื่อยๆแต่เนี้ยในวันนี้คือมันจริงๆมันคือฉากที่แทบจะเปิดบู๊เลยของเรา ก็เลยต้องแน่นๆหน่อยต้องแบบหลากหลายรูปแบบให้กับคนดูคุณผู้ชมได้ได้ดูว่าการประลองครั้งนี้มันมันคือต้องแบบ ต้องผ่านอะไรที่มันยากก็อยากจะให้ติดตามความสนุกนะฮะในละครหุบพญาเสือครับ
ส่วนกองเชียร์ทางนี้มานั่งให้กำลังใจออฟกันแน่นๆ ทั้งโน้ตวัชรบูรณ์ อ้นนัสรัน เฟิร์นนัชยการ รวมถึงผู้กำกับเอกรังสิโรจน์ที่มาควบคุมการบู๊เองถึงหน้าเซตทำงานกันไปแซวกันไปสนุกสนานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังเลยค่ะ
เพื่อความมัน เพื่อความสะใจของคุณผู้ชมนะครับผมก็ก็ก็สร้างสร้างฉากนี้ขึ้นมาพระเอกก็จะเหนื่อยหน่อยสำหรับวันนี้นะ